การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนสำหรับรถขุดคูโบต้า การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนจะต้องมีผู้ปฏิบัติงานสองคนสามารถทำได้โดย ยกระดับตัวรถให้ลอยขึ้นจากพื้นโดยใช้ใบมีดดันดินและบุ้งกี่ และหมุนตีนตะขาบเพื่อให้ปลั๊กถ่ายชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนอยู่ด้านล่าง หลังจากนั้นลดระดับตัวรถลง และดับเครื่องยนต์ ถอดปลั๊กวัดระดับชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนออกเพื่อระบายแรงดันน้ำมัน ถอดปลั๊กถ่ายเพื่อระบายน้ำมันออกมา จากนั้นขันปลั๊กถ่ายกลับเข้าที่เดิมให้แน่น และคลายปลั๊กเติมออก และเติมน้ำมันเกียร์ที่ปลั๊กเติมจนน้ำมันไหลออกมาจากปลั๊กวัดระดับถือว่าได้ระดับ หลังจากนั้นขันปลั๊กวัดระดับและปลั๊กเติมให้แน่น ให้ผู้ใช้ทำการเปลี่ยนน้ำมันชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนที่ตีนตะขาบทั้งสองด้าน เพื่อการใช้งานของรถขุดให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดผู้ใช้ควรใช้น้ำมันเกียร์ของแท้จากคูโบต้าเท่านั้น ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษาหากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัยสามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าและติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด